เส้นกั้นห้อง
Bar line.
เครื่องหมายกำหนดจังหวะ
Time signatures.
จะมีตัวเลขอยู่สองตัวคล้ายเศษส่วน สอง สี่ สาม สี่ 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 เลขตัวบนหมายถึงเลขที่บอกให้ทราบว่าในหนึ่งห้องนับกี่จังหวะ เลขตัวล่างหมายถึงเลขที่บอกให้ทราบว่าเราจะใช้โน้ตใดเป็นเกณฑ์เท่ากับหนึ่งจังหวะ
จังหวะแบ่งเป็นตอนตอนเท่าๆกันเรียกว่าห้อง โดยขีดเส้นกั้นห้อง และเมื่อจบเพลง หรือจบตอนให้ขีดเส้นกันห้องคู่
อัตราจังหวะสองธรรมดา
Simple double.
อัตราจังหวะสามธรรมดา
Simple triple.
อัตราจังหวะสี่ธรรมดา
Simple quadruple.
หรือ
Common time.
แบบฝึกนี้ให้นักเรียนลากคำตอบที่ถูกต้องไปวางในกล่องสีเหลือง